สบายดีพ่อแม่พี่น้องมูทุกทุกคนคอยซื้อว่าตามนจากซ่องชีวิตเรียบง่ายสไตล์บันนาเมื่อนี้จะพาฐานผู้สมไปหับสมบรรยากาศอยู่ภายในส่วนมันที่ตามนปลูกไว้อยู่บ้านเม่นั่นเองสภาพตนมันก็คือเบาบางลงหลายเพราะวางงัวเข้าสวน ต้นมันกับเรือเท่านี้แหละพี่น้องเอยเมโทรโบลูกสาวว่าให้เฝ้ามาคุดมันไวๆเด้อจากหน่อยหัวสิทำให้เบิดเลยส่วนมันคงเฮากับอยู่ติดกับหมู่บ้านลักหัวก็เป็นลักหัวที่าเกาแก่เนาะตังเตโพอของตาม,มนยังมีชีวิตอยู่เคิ่นได้ฝั่งหัวไวเนาะตอนนี้ก็เกาแก่หลายและก็สัตว์เลี้ยง อยู่แถวเขตโซนบเข้าเจ้าจะปล่อยไปแบบธรรมศาสตร์เนาะมันจะแตกต่างจากในเมืองและนี่คือลูกซ้ายของตามนเดอร์ซอว่าเท้าไอทีบอายุ2ปีหรือว่า2ขวบนั่นเองมือนี้เพิ่นกลับมานำเนาะปกติแล้วตามนกับบได้เอามานำแต่ว่ามือนี้ตามนไปขุดมันใช้เวลาดนเนาะเป็นอาทิตย์ก็เลยว่าเอาเพิ่นมานำ ยานเพินคิดฮอดเนาะลูกสายกะยู่ในวัยที่กำลังเฮียนหู้เมจับอย่างทำอย่างเพิ่นกะอยากเฮ็ดซอยเพิ่นกะอยากเฮ็ดน้ำเบิ่งญาติกันขุดมันต้นนี่นะหักบออันนี้คือเมยของตำมนเองเป็นนางเอกในดวงใจของลูกเลยเพิ่นเป็นคนหนึ่งชีวาเก่งสู่สวิตมาตั้งแต่พ่อจากไปเพิ่นกะ สุดโสมจ้อยลงจ่อยลงคิดหอดพอเนาะแต่ว่าเฮากะคอยเป็นกำลังใจให้เพิ่นตลอดคำว่าเมยิ่งใหญ่เสมอเนี่ยใดกะหักเมย์เด้อเทิงพองสิจากไปแต่ว่ายังมีลูกๆยังมีหลานทีคอยหักและห่วงยยเมเสมออันที่จริงแล้วเนาะเฮาก่าอยากให้เมไปขุดมันอยากให้เพิ่นมาเฝ้าซื้อให้เพิ่นเบื้องหลานแต่เพิ่นกะตัดสินใจบ่ได้อยากซ้อยเหลือ ได้มันมาแล้วเฮาก็ต้องเอามาฝานาฝานด้วยมือภาวาตะมนอย่างบมทันมีเครื่องจักรเถื่อเด้อปลูกมันปีนี้ปีแรกเลยยังบมทันมีทุนเถื่อสําหรับเด็กน้อยกับเป็นคนที่ว่านาหักน่าหากัหาหากหมดทุกคนเลยนาหากักคือคุณยิงแม่เลยเพิ่นก็ได้ซอยเหลือตะมนทุกๆอย่างเลยมาซอยฝานมัน เห็นบ่เอ็กเด็กทุกคนนี่นะะนาะหักนาหักหลังจากที่เขาฝานแล้วก็ต้องไปตากมันประมาณสองสวันจึงไปขายเพราะส่วนมันน้อยๆแคบๆเอาไว้ขายบาทเดียวแล้วเลยสุดท้ายนี้ขอบใจทุกๆคนที่เข้ามาฮับชมคลิปวิดีโอฝากกด subscribe ให้เน่เด้อเป็นกำลังใจให้มือใหม่เน่